ครับผม ไม่ว่าจะมีงานไหนนะครับผมผู้ใหญ่ท่านนี้สนับสนุนงานของ AF มาตลอดนะครับ เครื่องดื่มรสชาติดีนะครับวีเม็กซ์
ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วพวกเราทั้งสี่คนนี้นะครับ จะไม่มีงานเลยนะครับ ถ้าขาดบริษัทนี้นะ
ใช่ครับผม
ขอบคุณบริษัทแพนเทอร์
แล้วก็ True Fantasia ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเดินอีกรอบนะ ลงเลยไปลงเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะถ้าไม่มีผู้ออกแบบท่าเต้นนะคะ ก็จะไม่มีพวกเรามายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ขอขอบคุณแดนเซอร์จาก D Dance ด้วยค่ะ ขอบคุณคุณบอสด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไม่มีพวกเขาเราคงจะเปลือยขึ้นมาเดินวันนี้นะครับผม ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะ
แล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะเปียโนดีๆเปียโนคุณภาพนะครับจากยามาฮ่าครับขอบคุณมากๆครับ
ครับและอีกหนึ่งรสชาตินะฮะในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก็คือแขกรับเชิญของพวกเรานะครับ ขอเสียงให้กับพี่ตุ้ยพี่ตีพี่ต้นด้วยครับ ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนด้วยนะฮะทีมไฟ
ใช่ค่ะ
stage นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานพวกเรา AR ทุกคนนะฮะที่ดูแลพวกเราอย่างดีนะครับ
ใช่แล้ว
และสุดท้าย ขอบคุณนะครับ คนดูที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ผมว่า 3-4 ชั่วโมงได้แล้วนะครับ เพลินนะ
ใช่แล้วมันก็จะจบแล้วเนาะที่เราซ้อมกันมาทุกคนเหนื่อยกันมากนะคะ ก็อยากจะให้เพลงนี้เป็นเพลงขอบคุณทุกๆคนละกันค่ะ
พวกเรา